สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่วงเย็นๆครับวันนี้บรรยากาศยามเย็น กับช่องหกล้อยักษ์ by บังเอครับ เมื่อนี้แลนงานปากบอครับพี่น้อง งานปากบอวันนี้เจ้าของเขา ขุดที่เอ่อ เอาสระครับแล้วก็ไปถมที่ครับ ตรงโน้นครับ ตรงเฮียนครับ ออกมาอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้าครับ นี้อยู่กับเจ้าแคทสามหนึ่งสองอีเหมือนเดิมครับ กับคันนี้ครับ พระเอกช่องของเราเสร็จแล้ววันนั้นกากบาทแตก ซ่อมมาแล้วครับ เปลี่ยนกากบาท น้ำมันผมโชว์เลยไหมจักทีไรจักเที่ยว <laughs> โชว์จะเข้าไปมันม่วงคุณอ่ะ ยังวะ น้ำมันเฮือนยังมันน้อป่ะนี่ บ่ จังว่าตองเที่ยวอีกจักจักโมงเลยเด้แกสิเลิกจักโมง นี่รอบค่ำครับกับบรรยากาศยามเย็นครับท้องทุ่งนาบ้านเราครับ อ้างคุณกับตะวันสิตกดินครับอันนี้เป็นไร่ยางครับ นี่เป็นไรอ้อย ไรมันครับ นี่นะครับ บรรยากาศบ้านๆ ถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งครับ กับบรรยากาศยามเย็นกับการทำงานนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งครับ ของ ทีมงาน รถดำครับ เนี่ยครับแคทสามหนึ่งสอง อี ครับทำงานแบบนิ่มๆเลยครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะ ถือว่าแน่นอนของเขาครับ แคท งานหิน งานลูกรัง งานเจาะนี่ต้องยกให้แคทละครับ หินแข็งๆ อันนี้ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ ครับหกล้อยักษ์ไอ้หกล้อตัวแรงเราครับล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้า อันนี้ครับ เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวให้ดูครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปลงดินนะครับ นี่ครับ ที่เท่กับบ่อไก่ครับ วิ่งมาประมาณ สองร้อยเมตรร้อยเมตร บรรยากาศยามค่ำครับ โอ้ตะวันกำลังสิรับดินขอบฟ้า หอมกินเฟื่องครับช่วงนี้กินฟาง เขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆครับ ตะกี้ก็ได้เห็นผู้ใดทายลงก็คิดฮอดบรรยากาศน้ำบ้านครับ แนวผมกะแต่ก่อนก็บ่ได้อยู่บ้านครับ ตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่บ้านเป็นทางการครับ ไปตามหาฝันอยู่กะหลายฟ้าหลายปีครับ ส่วนสิได้กลับมาส่วนสิได้มาอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเก่งปานใดหรอกครับ ก็ฝากเบิ่งฝากติดตามไปนำกันครับพี่น้อง เนี่ยครับหน้างาน หาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องผมลงงานมันครับสวัสดีครับ